Atomy โปเตโต้ราเมนในซองนี้มีผักกาดแก้ว สี่ร้อยห้าสิบ กรัม อย่างแรกก็คือเส้นนั่นเอง เวลากินแป้งมันฝรั่งทอดกับแป้งทอดทั่วไป สวัสดีค่ะ Atomy Curator ชอนยูจองค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีใหม่ก็มาถึงแล้วนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่กันนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง และมีเรื่องดีๆกับ Atomy นะคะ สินค้าที่ฉันจะแนะนำต้อนรับวันปีใหม่ วันนี้ก็คือสินค้าหมวดอาหารที่ได้รับความรักจากชาวอะโทเมียนมากๆ ประเทศที่มีจำนวนการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากที่สุดในโลกก็คือประเทศเกาหลีค่ะ จริงๆมีเหตุผลที่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้รับความรักมากมายเป็นพิเศษอยู่ค่ะ ช่วงนี้พอเรามีเวลาก็ต้องอยู่บ้านเยอะขึ้น บรรดาคุณแม่คงมีความกังวลมากที่ต้องเตรียมอาหารทั้งสามมื้อให้กับลูกๆใช่ไหมคะ แต่จะซื้อพวกอาหารจังฟู้ดหรือผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปมาให้ทานบ่อยๆ ก็คิดว่ามันคงไม่ดีต่อสุขภาพกันใช่ไหมล่ะคะ เมื่อพูดแล้วทุกคนคงจะนึกถึงสินค้าตัวหนึ่งใช่ไหมคะ Atomy โปเตโต้ราเมน แล้วก็โปเตโต้ราเมนแป้งเกาหลี ฉันจะแนะนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ทำจากมันฝรั่งให้ทุกคนรู้จักค่ะ บะหมี่สำเร็จรูปตัวแรกที่ฉันจะแนะนำก็คือโปเตโต้ราเมนนั่นเองค่ะ Atomy โปเตโต้ราเมน ตรงนี้มีเคล็ดลับเพื่อสุขภาพอยู่ค่ะ ข้อแรกก็คือเส้นบะหมี่ของเราค่ะ เส้นที่เหนียวนุ่มและเด้งดึงนี้ ดูจากภายนอกอาจจะเหมือนกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั่วไป แต่ในเส้นบะหมี่นี้มีความลับซ่อนเอาไว้อยู่ค่ะ ในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งซองนี้ ใช้มันฝรั่งถึงห้าผล ในปริมาณ เก้าสิบ กรัมเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นเมื่อใช้แป้งจากผลมันฝรั่งบดผสมกับผงมันฝรั่งด้วยกันแล้ว ทุกคนจะสัมผัสได้ถึงเส้นที่เหนียวนุ่มและเด้งดึงได้นั่นเองค่ะ เหมือนเวลาที่คุณทานแป้งทอดมันฝรั่งกับแป้งทอดทั่วไป ความเหนียวนุ่มมันต่างกันค่ะ ใช่ไหมล่ะคะ เราจะได้สัมผัสกับเส้นบะหมี่ที่เหนียวนุ่มและเด้งดึงได้นั่นเองค่ะ ข้อที่สองก็คือ ผงเครื่องปรุงค่ะ หนึ่งในเหตุผลที่บรรดาคุณแม่เตือนลูกๆกันว่า นี่อย่ากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลย เพราะผงเครื่องปรุงนี่แหละค่ะ แต่ว่าผงเครื่องปรุงที่อยู่ใน Atomy โปเตโต้ราเมนมีเคล็ดลับความพิเศษซ่อนอยู่ค่ะ ผงพริกที่ให้รสชาติเผ็ดร้อน เราก็ใช้พริกป่นเกาหลีค่ะ นอกจากนี้ผักที่ใช้อย่างต้นหอม สาหร่าย แครอท เห็ดหอมจากเกาหลีทำให้สามารถทานได้อย่างสบายใจเลยล่ะค่ะ นอกจากจะสัมผัสถึงรสชาติที่เผ็ดร้อนแล้ว ยังสัมผัสได้ถึงรสชาติที่กลมกล่อมและนุ่มลึกอีกด้วยค่ะ ข้อที่สามก็คือ ทุกคนจะสามารถทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีเส้นใยอาหารได้ค่ะ เคยได้ยินว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีเส้นใยอาหารบ้างไหมล่ะคะ ในบะหมี่หนึ่งซองนี้จะมีส่วนประกอบของผักกาดหอมอยู่มากถึง สี่ร้อยห้าสิบ กรัมเลยล่ะค่ะ ทุกคนสามารถทานบะหมี่สำเร็จรูปได้อย่างมีสุขภาพดีและปลอดภัยค่ะ คนที่กำลังไดเอทอยู่ยังกังวลใช่ไหมคะ ตัวนี้คอเลสเตอรอลเท่ากับศูนย์ ไขมันอิ่มตัวก็เป็นศูนย์ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี้ทุกคนสามารถทานได้อย่างสบายใจเลยล่ะค่ะ ต่อไปเราจะไปดูบะหมี่กึ่งสำเร็จมันฝรั่งเกาหลีแบบถ้วย แค่มีน้ำร้อนไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ทานได้อย่างง่ายดายเลยล่ะค่ะ อาหารยามดึกเมื่อท้องหิว ไม่มีมื้อง่ายๆแบบไหนจะเลิศเท่าบะหมี่คัพแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวฉันจะลองทานบะหมี่คัพดูนะคะ สิ่งที่ฉันอยากจะอวดก็คือ โอ้ เส้นบะหมี่นั่นเองค่ะ เส้นบะหมี่ที่เด้งดึงเด้งดึงแบบนี้ฉันจะทานแล้วนะคะ อืม สัมผัสตอนเคี้ยวกลืนลงไปสุดยอดไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองซดน้ำซุปนะคะ อืม ใช่เลยค่ะ รสชาตินี้นี่แหละ น้ำซุปมีความเผ็ดร้อนแล้วก็กลมกล่อม ประกอบกับเส้นบะหมี่ที่เหนียวนุ่มเด้งดึงในปาก เพราะแบบนี้นี่เองเลยทำให้หลายคนติดใจ ถ้าอยากได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีสุขภาพดีและอร่อยแล้ว จะต้องเป็นบะหมี่อะโทมี่เลยล่ะค่ะ ฉันได้รีวิว Atomy Potato Ramen แบบนี้ไปแล้วนะคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ดีให้สุขภาพดีและอร่อย ฉันก็อยากจะให้ลูกสาวลูกชายฉันกิน แต่ฉันก็กังวลว่ามันจะรสเผ็ดเกินไป ฉันคิดว่าคงมีคุณพ่อคุณแม่ที่กังวลเรื่องนี้อยู่ อะโทมี่เลยแก้ปัญหานี้ให้ค่ะ ด้วย Atomy Potato Ramen สูตรไม่เผ็ด เส้นเหนียวนุ่ม รสชาติกลมกล่อม
Atomy Potato Ramen สูตรไม่เผ็ดทำให้เด็กๆอย่างเรากินได้สบาย
เอ่อ Atomy Potato Ramen สูตรไม่เผ็ดนี้ เราได้นำเอาโปเตโต้ราเมนรสดั้งเดิมมาใส่น้ำมันกระเทียมเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมค่ะ ก็จะได้ยินว่าซุปมีรสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็นุ่มลึกขึ้นค่ะ แล้วตัวเส้นบะหมี่นั้นก็มีความเล็กกว่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตรด้วยล่ะค่ะ นั่นก็หมายความว่าความเหนียวนุ่มและขนาดก็จะเหมาะกับหนูๆเด็กๆเวลาทานนั่นเองล่ะค่ะ ลูกสาวฉันได้ลองทานแล้วก็พูดค่ะว่า แม่คะมันนุ่มมาก อร่อยแล้วก็เส้นเด้งดึงเด้งดึงจริงๆ ลูกสาวฉันปกติจะชอบเอาเส้นมาม่ามาล้างน้ำเพราะกินเผ็ดไม่ได้ค่ะพอฉันเห็นลูกทานอย่างอร่อยอร่อยในฐานะคนเป็นแม่ก็รู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะ พอเป็นอาหารที่คนทั้งครอบครัวสามารถทานได้แล้ว เราก็ต้องมาดูด้วยค่ะว่าอาหารมีแหล่งการผลิตมาจากที่ไหน เขามีสถาบันวิจัยเป็นของตัวเองค่ะ เป็นที่ที่จะคอยค้นคว้าเรื่องสารอาหารและรสชาติอยู่เสมอค่ะ ผลิตปีละ สี่แสนห้าหมื่น กล่องเลยละค่ะ และเป็นที่ที่มีเทคโนโลยีและอุปกรณ์การผลิตด้วยเคล็ดลับที่สั่งสมประสบการณ์การผลิตมาถึง สิบ ปี คนทั้งครอบครัวสามารถรับประทานได้อย่างปลอดภัยและวางใจค่ะ Atomy Potato Ramen เราจำหน่ายเป็นกล่องค่ะ หนึ่งกล่องราคาสมาชิก เก้าร้อยแปดสิบบาท
สี่พัน พี วี
ตั้งแต่เรายังเด็ก หากพูดว่าบะหมี่ เราจะนึกถึงความอบอุ่นและใกล้ชิด แล้วทุกคนล่ะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหน ฉันก็จะภูมิใจในรสชาติบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเกาหลีว่าเป็นที่สุดในโลก ถ้าได้ทานครั้งหนึ่งแล้วไม่สามารถลืมรสชาติได้เลย และอยากจะบอกว่ามันจะกลายเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในใจคุณเลยล่ะค่ะ ยิ่งในเวลายากลำบากแบบทุกวันนี้ เราจะเติมความอบอุ่นและกำลังใจให้กัน ด้วยบะหมี่อะโทมี่ที่ดีและอร่อย เติมความอบอุ่นให้กับหน้าหนาวของคุณ อุ่นไปถึงใจเลยค่ะ เทปนี้ก็เป็นรายการ เอโช เทปแรกของปีใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สุขสันต์วันปีใหม่กันทั่วหน้านะคะ ฉันอะโทมี่ curator ชอนอูจองค่ะ Atomy Potato Ramen ในซองนี้มีผักกาดแก้ว สี่ร้อยห้าสิบ กรัม อย่างแรกก็คือเส้นนั่นเอง เวลากินแป้งมันฝรั่งทอดกับแป้งทอดทั่วไป